นี่วันนี้มาคนเดียวอีกแล้วเหรอมึงไปไหนกันหมดวะ
ลาออกกันหมดแล้วเท่าแก
ให้พวกนั้นเนี่ยใจไม่ถึงจริงๆเลยเร่งๆหน่อยเร่งๆหน่อยเข้าใจไหมเนี่ย
ถ้าอยากเสร็จไวๆเงินก็ต้องถึงเท่าแก
ทำไมล่ะก็ให้เบิกทุกทีครั้งละ50-60 บาทที่เป็นอะไรไปก็ช่วยๆกันไปก่อน
ป๋า
อ้าวสวัสดี คุณทัศน์
ครับผม
คือผมอยากจะถามคุณทัศน์มานานแล้วครับไอ้
ทำไม
เรื่องบินอะไรเนี่ยมันประกันนี่เคลียร์เรียบร้อยยังครับ
อ๋อคันอื่นเคลียร์เรียบร้อยแล้วขาดคันนี้ครับ
เพราะอะไรถึงเคลียร์ไม่ได้สักทีนะครับ
เนี่ยป๋าผมเล่าให้ฟังคือรถคันนี้เนี่ยเขาทำประกันใหม่ๆแล้วทีนี้รถเขาเนี่ย ขับไปที่ห้างพอขับไปที่ห้างเสร็จปุ๊บเขาก็ขับวนมาถึงชั้นใต้ดินพอถึงชั้นใต้ดินเสร็จปุ๊บรถเขาชนกับแท็กซี่ ก็เลยเคลียร์ไม่จบครับ
อ้าวทำไมถึงเคลียร์ไม่จบล่ะครับ
คือรถคันนี้เขาทำประกันชั้นหนึ่งแต่ไม่ได้ทำประกันชั้นใต้ดินไว้
แล้วอ๋อ คุณท่านมีอะไรโจ๊กมาตลอดได้ตบหน้าแตกเลย <laughs> คุณแล้วก็
<laughs> ป๋ายังไงช่วยเร่งผมด้วยนะ
เดี๋ยวเรียกให้เอ้ยบวยบวย เอาน้ำมาให้กับคุณไอ้ทัศน์เนี่ย
ครับผม
น้ำคุณทัศน์กินนะ
ครับ
น้ำค่ะ
ขอบคุณมากครับ น่ารักเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
คุณทัศน์ดีมากเลยนะครับ
ครับผม
มันนานมาที
ครับผม เหนื่อยครับมันเดินทางมาไกลป๋ามันร้อนด้วย
คอยอย่างชั่วเป็นไง
ครับผม ขอแก้วนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอน้ำอีกแก้วครับครับผม
แก้วนะคะ ได้ค่ะ
คุณนี่เป็นคนดีจริงเลยครับแหมตั้งแต่คุณ
ครับผม
มารู้จักกันเนี่ยส่งรถมาให้ตลอดเลยคุณทัศน์
คือป๋าทำรถแล้วลูกค้าเขาชอบไง
ก็มันต้องนานหน่อยแต่เราทำละเอียด
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับนี่ยังไงป๋าต้องเร่งให้ผมนะ
ผมเร่งแน่นอนล่ะครับ
ผมก็ไม่กล้าเร่งป๋าไงครับผมยังไงเนี่ยนะป๋าต้องเร่งให้ผมเพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยเขาต้องการใช้รถไงครับเพราะเด็กวัยรุ่นด้วยเขาใจร้อน
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ขออีกแก้วครับ
ได้ค่ะ
ผมว่ามัน จำนวนเงินก็โอเคนะ
ครับผม
แต่ถ้าผมจะเสร็จแล้วผมจะโทรหาคุณว่าเสร็จแล้ว
แต่ถ้าคันนี้ถ้าเรื่องจบเนี่ยผมจะให้ป๋าเลยรีบเคลียร์โดยด่วนเลย
ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องนั้นไม่ได้ผมต้องเคลียร์ให้จบอยู่แล้ว
ครับผม
รถเนี่ยมีคันนี้ผมเร่ง
ครับผม
ผมเร่งโดยมารยาทเลยครับ
ครับผม
ใจเย็นๆนะคะ
ครับผม
เร่งให้นะคะ
เดี๋ยวไม่ได้จะประกันเข้ามาแล้วเร่งทำหน่อยเร่งทำหน่อย
เอาแก้วไปเก็บเลยครับ ไม่กินแล้วครับ
ทำไมไม่กินล่ะครับ
อิ่มแล้วครับ
เหรอครับ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณท่านมากนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมมานะครับไปเยี่ยวครับ
ไปไหนฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ครับมีอะไรดีมาบอกครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ ช่อง RightComedy นะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดเข้าไปกดเข้าไปจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานครับผม